อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาโปรโมทเซิร์ฟ WarZ Free MMO ฮะ ดูของ ของ เปิดกล่องแรแล้วก็ฟาร์มบอสได้นะฮะ สั่งมีด เออผมต้องบอกไปสมัครไม่แจกหนึ่งพันสามร้อยเอ้ยสามสิบ จี ซี นะฮะ นี่กอดเทพชู ไม่อึด
อ่าหัวพีเจด้วย
นี่ยาฆ่าตัวตาย กล่องปืน กล่องสุ่มชุดเลย ดี เอ็กซ์ Bandit มีหมดฮะ ตู้เซฟเก้าร้อย นี่โนดับ
ได้กี่กระบอกแล้วครับ
อะไรนะพี่
เอลบีได้กี่กระบอกแล้ว
สักบอก มีสองบอก เฮีย
ได้สองกระบอกแล้วเนี่ย
เฮีย ทำคลิปแป๊บ โนดอปบิซิตี้ โนดอป พี วี พี อะไรวะกวานไม่ออก อันนี้ใช้โกนะโนดอปบิซิตี้สาม พี วี พี เค วิว อีโคสโน แมปเชสไนนะอันนี้สโนแลนด์เซฟโซน โคโลธรรมดาสองเซิร์ฟนะ <coughs> สมัครใหม่แจกพรีเมียมฟรีสองวัน
ไอ้เขต เขตมันเลิกเล่นยังไง
สามวันนะแจกพรีเมียมฟรี อันนี้เราจะมาฟาร์มบอสฟาร์มผีให้ดูกัน อะไรนะพี่ เขตเหรอ ไม่ใช่ยังเจอมัน พี่พรุ่งนี้เล่นพีวีไหม
โอเคพี่
พีบีอะเล่นไหมพี่ ผมจะขึ้นดาวเนี่ย เล่นสองดอกกูยังไม่ถึงเลยพี่ เรามาเกิดไหมนี่ ออสโน ที่มันยังมาดีนี่ ไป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 ฟาร์มมาดีกว่า บางนี้มีบอสไปฟาร์มเว้ย นั่ง
ไป
นั่งไปดูห้องก่อน
คุยกับใครวะ
คุยคนเดียวดิพี่ คนเดียว <laughs> คนอ้วน เออนี่นี่นี่
เอาแล้วเด็กมึงอะ
อะไรนะ
เด็กมึงไปไหนอะ
ค่ะสินะ ผมทำคลิปฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวกูอดเปลี่ยนชื่อไม่ได้ เฮ้ยอันนั้นรถถัง
ฮัลโหลฮัลโหล
เยส พาพี่นนท์ใครวะ
ปะฟาร์มอยู่ไหน
ฟาร์มพรีเมียม
มามาพาพาไปเล่นของตกหน่อย
ให้พี่เอ็กซ์พาไปดิ นี่ผมฟาร์มอยู่
บอกเขาออกมาดิ
พวกผมฟาร์มอยู่ยังไม่ว่างพรุ่งนี้นู่น เดี๋ยวรอไอ้ไกด์มาก่อน
แล้วไอ้เขตไปไหนอะ
ผมก็ไม่รู้ดิ ถามผมผมถามอะไรอ่ะ
ร้อยคนก็ได้ปะ โรเบก
โอ้ย
พาไปเล่นของตกหน่อย
ไอ้เขตไปไหนอะ ไม่มีใครเล่นเลยอะ มีคนเล่นด้วยเหรอ
อาดีดออกมา มีมีมีคนเล่นอยู่
เอ็กคลิปผมสั้นเกินอ่ะคลิปผมมันไม่พออ่ะ ตัดต่อไม่ได้ โอ้ย
วินเป็นยังไงวิน วินเป็นยังนี่
ไปให้ไหน ขอใน
โลออกมายังออกมายังพี่
อยู่ safe zone
แป๊บนึงนะดูเน็ตของให้หน่อย ได้ไหม
นี่ฮะของ drop แต่ยิงผีตรงนี้ มาดูว่าผีมันจะได้อะไรกัน
เซฟโซนดู safe zone ดู เอาอะไรพี่
นะครับ
โอพีเอ็ก
อืม
ไหนอยู่ไหน
ของก็
ชุดอะไรวะอยู่ในเซิร์ฟ
พอดีพอสมควรนะหัวพี่ดีก็ drop นะ
อ่าใส่
ของพี่ผมได้ของพี่ดีสองหัว
ใส่ shockwave เลยเว้ย
เอ็ก
โอ้ย
เอ๊ะ
ชุดอะไรชุดอะไรอยู่ในเซิร์ฟ
เอ๊ะผมได้คิวพีหนึ่งบอกแล้วไปไปไป
ชุดไหน
ไปฟ้ามาต่อ
ที่เดนี่ไงวิ่งอยู่เนี่ย
ได้คิวพีหนึ่งบอก
ชุดสีแดงนะ เรื่องของพี่เดวิล
นะของของที่ drop จากผีธรรมดาก็ พอสมควรนะมีก็ ก็อะไรวะ
เอา Devil ลงเลยเหรอ
ฮะ
เอา Devil ลงเลยเหรอ
ตัวแมนนะ มาเดเดอร์นะก่อน
เอาเอาพาราดินก็ได้พา
ไปเล่นกับไป
มันก็ drop เหมือนกันนะอันนี้
พาราดินไหม
ไป
ผมมา
ไปเล่นกับใครอะ
ลองมาฟาร์มบอสให้ดู ว่ามันจะ drop อะไรมั่งบอสอะ
เดี๋ยวบอกนะว่าไปเล่นกับไอ้สำลีนี่สำลีชุดมันถึกนะ
ฮะ
สำลีที่หนึ่งของเซิร์ฟไม่ใช่เหรอพี่
สำลีนี่ชุดมันถึกนะ
นะบอส
ใส่ชุดอะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว บอสกูนี่ เดี๋ยวเราจะเอา snipe ยิงบอสกันให้ดู บอสตัวนี้ก็ต้องเอา snipe ยิง คลิปโปรทุกคน
ตายจะหลับแล้ววะง่วงวะ
เช็ค
เออ
ใส่ชุดอะไรลงไป
จะนอนก่อนเนี่ยง่วงวะ
นี่ฮะ ของพ่อ
แต่มัน
มีใครเล่น
มี
ตอนนี้มัน
บ้างอ่ะ
ตาไม่เห็นนะฮะ
อยู่สโนว์แลนด์หนึ่งตัว
บางครั้งก็มี